สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Healing Tarot by Chuleekorn นะคะ วันนี้แม่หมอยังไม่มีหัวข้อนะ มาดูพลังงานของพวกคุณละกันนะคะ จากผ่านไพ่สำรับนี้นะคะ มาให้ดูลาบราดอไรต์ก้อนนี้กันก่อน ลาบราดอไรต์ก้อนนี้ไปพร้อมกับหินเซเลไนท์แท่งก้อนนี้นะคะ 1919 นะ แม่หมอมีเซตเดียวนะคะ แต่ให้ชมก่อนว่ามีความสวยงาม มีสีน้ำเงินด้วยนะ สีน้ำเงินก็เป็นสีที่แบบ แม่หมอว่าหายากนะ แล้วก็สีทอง คือก้อนนี้คือสวยมากอะบอกได้เลย แล้วมีแบบวิ้ง เนี่ยเห็นไหมคุณเห็นไหมเนี่ยเห็นปะ คือสวยอะเขาโดดเด่น ให้ดูว่าหินเขามีเสน่ห์มีเวทมนต์ขนาดไหน แม่บอกว่าหินลาบราดอไรต์เนี่ยหินแห่งเวทมนต์ โอเคสวย สวยจริงๆ อยากให้คุณดูนานๆ แต่ว่า มีก้อนเดียวอะ เนาะเจ้าของก็จะดึงดูดของของเขาอยู่แล้วล่ะนะ1919นะคะ มีก้อนเดียวมีเซตเดียว มาดูพลังงานของคุณกัน มาดูซิตอนนี้ พลังงานของคุณเป็นแบบไหน ขออนุญาตครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์คนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ1ใบ ขอดูพลังงานของคุณ1ใบ ขอดู1ใบนะคะ เกิดอะไรขึ้นกันบ้างในตอนนี้ เกิดอะไรขึ้น เป่าประกาศ เหมือน judgment การเป่าประกาศ การได้รับข่าว หนึ่งใบไม่พอการตัดสินเนี่ยเหมือน judgment justice judgment justice อีกสักหนึ่งใบนะคะ เบื้องหลัง สิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณ พลังงานของคุณในตอนนี้เหมือนคุณได้รับข้อมูลข่าวสารบางอย่างที่จำเป็นมากๆอ่ะ เหมือนมันสำคัญกับชีวิตของคุณเลย คุณรู้บางอย่าง คุณเห็นบางอย่าง ชีวิตของคุณถูกตัดสินให้เข้าสู่กระบวนการบางอย่าง เจอสถานการณ์บางอย่าง และสถานการณ์นี้ เอาเป็นกรณีแรกนะ บางคนถูกผลักให้ทำงานอยู่เบื้องหลัง บางคนตัดสินใจว่าฉันจะทำงานเบื้องหลัง ความดีงาม เบื้องหลังก็เป็นเบื้องหลังของความดีงาม คุณ ตัดสินใจเด็ดขาดว่าฉันเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ คุณรู้อ่ะ เนี่ยไพ่สองใบเนี้ย คุณรู้ว่าคุณเกิดมาเพื่อเรื่องนี้จริงๆ สิ่งนี้จริงๆ และคุณตั้งใจทำ โดยที่คุณไม่หวังผลประโยชน์ใดๆเลย ไม่หวังอะไรเลย คือสิ่งที่คุณรู้ว่าคุณทำอ่ะ มันคือความถูกต้อง คุณทำเรียกได้ว่าคุณงามความดี ทุกอย่างเนี่ย คุณเนี่ยกำลังอยู่ในกระบวนการของความดีงาม ความถูกต้องอะไรก็ตามที่มันเป็นส่วนสำคัญน่ะขององค์รวมเลยอ่ะ คุณอยู่ในวงโคจรนี้ คุณได้เป็นหนึ่งในคนที่ อยู่เบื้องหลังความสำเร็จ อยู่เบื้องหลังของสิ่งที่ดีงามทั้งหลายทั้งปวง และคุณเชื่อว่านี่แหละ คือสิ่งที่ฉันเป็นนี่แหละคือสิ่งที่ฉันเกิดมาเพื่อที่จะทำมันชัดเจนอะพลังงานของคุณนะคุณชัดเจนไม่หวังผลใดๆทั้งสิ้นและในสิ่งที่ไม่หวังผลทำงานเบื้องหลังหรือทำดี ไม่ได้ว่าจะต้องป่าวประกาศอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่เลยไม่ใช่ตัวคุณเลยแล้วคุณมีความอิ่มเอมใจอะ แล้วคุณคิดว่านี่แหละถูกต้องแล้ว บางคน รู้สึกว่าเวลาทำดีคุณไม่อยากให้ใครรู้ด้วยซ้ำ เพราะคุณรู้สึกว่ามันเป็นเหมือนกับดักของกิเลสดังนั้นเวลาที่คุณทำคุณงามความดีต่างๆคุณอิ่มเอมด้วยใจของคุณ แล้วมันชัดเจนว่าสิ่งที่คุณได้รับกลับมา มันเป็นเรื่องที่ ทำให้ชีวิตคุณมีความสุขมากขึ้น คุณเชื่อไหมบางคนน่ะ สำหรับคนที่เข้ามาชมนะในคลิปเนี้ยบางคน ส่งพลังงานดีๆให้กับคนทั่วโลก ด้วยใจที่บริสุทธิ์จริงๆที่ไปบอกไม่ต้องบอกใครเขาอะคนอื่นนะถ้าบอกก็จะบอกว่าบ้าหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่คุณรู้ว่า มันคือสิ่งดีๆคุณรู้ว่ามันคือสิ่งดีงามที่คุณสามารถทำได้บนโลกมนุษย์ใบนี้ บางคนช่วยเหลือโดยที่ไม่ได้บอกว่าคุณน่ะช่วยเหลืออะไรไป ยกตัวอย่างอย่าง อุทกภัยอย่างเงี้ย คุณไม่ได้ป่าวประกาศว่าคุณได้ช่วยเขาบางคนทำแบบเยอะมากเลยด้วยซ้ำก็คือทำก็คือทำโอนก็คือโอน ไม่ต้องเอาลงอะไรเลย ไม่ต้องคิดอะไรเลยคือฉันช่วยก็คือช่วยบางคนไปลงแรงกายแรงใจอะไรไปช่วยในพื้นที่ด้วยความบริสุทธิ์ใจ ไม่มีใครรู้ด้วยซ้ำไม่ได้จะอยากป่าวประกาศให้ใครรู้แต่มันคือความอิ่มเอมใจมันคือคุณงามความดีของคุณ ที่หนักแน่นมากๆที่เรียกได้ว่ามันอยู่ที่ตัวของคุณเลย ของแท้ ของแท้ จริงๆ คือไพ่ออกมาแบบชัดเจนมากๆในตัวตนของคุณ และคุณก็ชัดเจนกับตัวเองแล้ว ไม่ลังเลไม่สงสัยใดๆเลยว่าที่ทำสิ่งนี้อะไรจะได้กลับคืนมาไม่ฉันทำดีทำไมไม่ได้ดีไม่ใช่ดีก็คือดีทำก็คือทำ มันได้ตรงนั้นเลยและคุณชัดเจนกับเรื่องนี้ และคุณเบื่อบางคนเบื่อที่จะป่าวประกาศให้ใครรู้คุณงามความดีของตัวเอง คุณเบื่อแบบนั้นไปเลยอ่ะ ดีมากเลยพลังงานดีมากเลยแล้วมาดูที่ไพ่อยากจะเล่าอะไรอีก ไพ่อยากจะบอกอะไรอีกความลับ เนี่ยเหมือนคนที่แบบว่าอยู่เบื้องหลังจริงๆอ่ะคือไม่ปรากฏตัว ไม่ปรากฏตัวไม่พูดไม่บอกไม่คือฉันไม่โต้แย้งไม่โต้เถียงใดๆเลย เป่าประกาศกับปิดปากเห็นไหมมันย้อนแย้งไหม ย้อนแย้งกันนะ แต่เดี๋ยวให้ไพ่ช่วยบอกเพิ่มเติม พระแม่กาลี เป็นพลังงานที่ แม่หมอว่า เจอของแท้เข้าแล้วล่ะ เจอคุณเนี่ยที่เป็นของแท้ที่เรียกได้ว่า คือไม่ต้องมาวัดค่าหรอกแม่หมอคุยกับคนที่ ขึมมากๆอ่ะ ไม่มีใครรู้เลยเหมือนสายลับเลย พลังงานเหมือนสายลับไม่มีใครรู้ว่าคุณทำอะไรอยู่ ไม่มีใครรู้ว่าคุณกำลัง สร้างความยิ่งใหญ่ สร้างสิ่งที่ดีงาม สร้างการเปลี่ยนแปลง คุณกำลังช่วยเหลือ ในระดับ สากลน่ะ คุณกำลังช่วยเหลือในระดับสากลจริงๆคุณรู้สึกว่า โลกใบนี้ไม่ได้รับความยุติธรรม คุณกำลังต้องการช่วย คนที่เขา เรียกว่ามนุษย์แล้วกันนะ จริงๆวันนี้ขอพูดในเรื่องของแบบ ดูแล้วสูงส่งเหลือเกิน <laughs> บางคนอาจจะเข้ามาฟังก็ฟังสนุกไปแล้วกันนะถ้าไม่ใช่พลังงานของคุณ ก็ลองฟังสนุกสนุกแล้วกันว่าจะมีคนที่เป็นแบบนี้ด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ยแต่แม่หมอเห็นคนที่กำลังช่วยในระดับสากลคือระดับแบบโลกอะระดับคุณช่วยมนุษย์อยู่ คุณช่วยมนุษย์อยู่สปีชีส์ที่เป็นมนุษย์เนี่ย แต่คุณไม่บอกว่าคุณกำลังช่วยเขาในรูปแบบไหน คุณไม่บอกว่าเนี่ยคุณกำลังยกระดับคุณกำลังช่วยแล้วคุณ น่าจะมีอำนาจอะ และอำนาจในตรงนี้คือจริงๆมันไม่ใช่อัตตา คุณทำงานนี่เหนือกายภาพมนุษย์มากๆเลยนะการที่คุณได้มี เขาเรียกว่าจิตวิญญาณเนี่ยมาสวมกายภาพมนุษย์เนี่ยแต่มันไม่มีอัตตามันไม่มีอัตตาเลยเพราะว่าคุณฆ่าอัตตาคุณใช้ชีวิตด้วยปัญญาจริงๆคุณใช้ชีวิตด้วยปัญญา คนที่เข้ามาชมคลิปนี้คุณไม่มีอัตตาและคุณกำลังช่วยมวลมนุษยชาติโอ้โหดูแบบ จริงๆดูแบบเวอร์วังแต่มันใช่อ่ะคุณ มันใช่คุณกำลังช่วยให้มนุษย์น่ะเขามีทางเลือกคุณทำให้มนุษย์รู้จุดประสงค์ แต่คุณไม่บอกว่าคุณเป็นใครคุณ แม่หมอก็ยังไม่รู้ว่าการที่จะช่วยเหลือคนในลักษณะนี้ช่วยเหลือมนุษย์ที่เป็นลักษณะนี้จะต้องแนบเนียน แม่หมอบอกได้เลยเป็นการช่วยเหลือแบบแนบเนียน คนอาจจะไม่รู้ว่านี่เหรอคือการช่วยเหลืออะไรประมาณนั้นน่ะคือเนียนไปในลักษณะนั้นเลยอะ เนียนไปในแบบที่ เหมือนคนอื่นนะไม่รู้หรอกว่าการกระทำนี้หรืออาชีพเนี้ยมันเป็นการกระทำหรืออาชีพในการช่วยให้มนุษยชาติคงอยู่ มันแนบเนียนแบบนั้นนะมันไม่ได้เฉพาะแบบเบสิกเลยพลังงานของใครก็ไม่รู้วันนี้ที่เข้ามานะ แปลกใหม่แล้วก็ดูสำหรับแม่หมอก็ดูพิสดารมากๆอ่ะจะใช้คำพูดถูกไหมอ่ะ ดูไม่ค่อยเคยสัมผัสมาก่อน แม่หมอไม่ค่อยเคยสัมผัสพลังงานนี้มาก่อน คุณทำงานอยู่ในระดับโลก หักหลัง ให้อยากบอกอะไรอีกคะ หักหลังสาริกาลิ้นทอง ตลบตะแลง ไพ่อยากบอกว่า คุณรู้สึกว่า มีบางอย่างที่มันไม่จริงใจอะคำพูดหรือการกระทำหรือสื่อต่างๆอะ ที่ถูกสื่อออกมาในโลกมนุษย์ใบนี้มันเป็นคำพูดหรือการกระทำที่นำพาให้คนหรือมนุษย์หลายๆคนน่ะ เข้าไปสู่เส้นทางที่มันผิด มนุษย์หลายๆคนกำลังเจอการหลอกลวง ระดับโลก นี่แม่หมอขอพูดแบบนี้ขออ่านตามโฟของแม่หมอขออ่านตามสัญชาตญาณเลยนะ คนที่เข้ามาชมคลิปในวันนี้เจ้าของคลิปเนี่ยคือคุณลึกซึ้งมากๆคุณกำลังช่วยเหลือคนในหมู่กว้างคุณกำลังทำบางอย่างที่จะเปิดเผย เรียกได้ว่าเปิดเผยกลลวงของบางคนที่ใช้สื่อที่ใช้บางอย่างอะที่เป็นเนี่ยสาริกาลิ้นทองเนี่ย สาริกาลิ้นทองในที่นี้ก็คือแบบทำอะไรพูดอะไรหรือทำอะไรที่รู้สึกว่า สร้างเงินสร้างประโยชน์สร้างคุณค่าเข้าหาตัวแต่ไม่จริงใจเนี่ยคุณเห็นคนกลุ่มนี้ คุณรับไม่ได้ คุณเห็นคนกลุ่มนี้คุณรับไม่ได้งานของคุณจึงทำบางอย่างเพื่อให้คนกลับมาฉุกคิด เพื่อให้คนหันกลับมาเลือกเส้นทางที่มันจริง มันจริงแท้มันไม่ใช่เส้นทางที่มันมีแต่คำหลอกลวง ได้แต่พูดไปอย่างนั้นเพื่อผลประโยชน์ ดูน่าสนใจอ่ะแม่หมอบอกเลยว่าดูน่าสนใจมากๆซีโรลาบ คุณเป็นคนที่มีอำนาจเป็นคนที่ ที่เก่งที่ ไม่รู้จะพูดคำไหนอะคุณแม่หมอก็ไม่รู้ด้วยซ้ำนะว่าคุณอยู่ที่ไหนอะ ไม่รู้ว่าในประเทศไทยอะมีหรือเปล่า หรือคุณอยู่ต่างประเทศ ตอนนี้คุณกำลังทำบางอย่างที่เรียกได้ว่าถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องทำถึงเวลาแล้วที่เสือที่มันหลับอยู่มันจะต้องตื่น เพื่อมาทำบางอย่างเพื่อมาช่วย แต่ไม่ได้ป่าวประกาศนะว่าคุณจะเป็นใคร ไม่บอกอาจจะเป็นนามแฝงอาจจะเป็น ทุกอย่างที่เป็นนามแฝงโดยที่เขาไม่รู้เลยว่าคุณเป็นใคร และคุณสร้างประโยชน์ได้แบบมหาศาลเนี่ยคุณทรงคุณค่าแบบนั้นแม่หมอกำลังสัมผัสพลังงานที่แปลกใหม่ พลังงานที่ คุณเข้ามาฟัง เจ้าของคลิปเนี่ยคุณรู้ มันดูแตกต่าง มันดูแตกต่างมากๆจากพลังงานในทุกๆวัน พญามัจจุราช เติมแต่ง แล้วก็ฤาษี ฟื้นฟู ถ้าเทียบได้กับตำแหน่งหรือ ยกตัวอย่างนะแม่หมอจะยกตัวอย่างตำแหน่งสมมติโลกใบนี้เป็นบริษัท คุณก็อยู่ในตำแหน่งที่เป็นหุ้นส่วน ที่ไม่ต้องการให้หุ้นส่วนบางคน ทำให้โลกมนุษย์ใบนี้มันเกิดความวุ่นวาย มันเกิดบางอย่างที่มันไม่โอเค และคุณก็มีสิทธิ์ที่จะทำให้โลกมนุษย์ใบนี้สมบูรณ์แบบได้ ตามที่มุ่งหวัง ให้บริษัทเป็นไปตามที่ปรารถนา ให้องค์กรยังอยู่ได้ ให้พนักงานทุกคนอยู่ได้ ให้ทุกคนในโลกมนุษย์ใบนี้ถ้าเปรียบเทียบอะ คือได้รับคุณค่าได้รับประโยชน์ ที่เท่าเทียมกัน คุณกำลังทำสิ่งที่ดีงาม คุณกำลังสร้างสิ่งที่ดีงาม คุณสร้างสิ่งที่ดีงามนี้เงียบๆแต่ทรงพลัง ทรงพลังมากๆคุณมาเพื่อเปลี่ยน คุณมาเพื่อฟื้นฟูคุณมาเพื่อเยียวยา แม่หมอรู้สึก ประทับใจ แม่หมอรู้สึกว่า คุณมีความลับที่ยิ่งใหญ่มากๆอะ วันนี้แม่หมอ จับพลังงานที่แปลกมากๆเรียกว่าตั้งแต่ทำหน้าที่หรืออ่านไพ่นี้มาเนี่ย วันนี้คือแปลกที่สุดแล้วล่ะเนี่ย วันนี้คือแปลกที่สุดแล้วคือบิ๊กแล้วเนี่ย คือบิ๊กแล้วที่เข้ามา คุณ ไพ่อยากจะบอกอะไรเกี่ยวกับตัวคุณ แล้วก็ไพ่อยากที่จะแนะนำอะไร จริงๆไม่กล้าแนะนำนะเอาจริงๆวันนี้แม่หมอไม่กล้าแนะนำเพราะแม่หมอรู้ว่าคุณมีจุดประสงค์แม่หมอรู้ว่าคุณ ไม่ธรรมดา หมดเวลา หมดเวลา พรหมลิขิต ตกลง ขอเปิดเพิ่มนะ เชื่องช้า ผลิบาน แล้วก็ตัดขาด คุณรู้สึกว่ามีบางอย่างที่มันไม่ make sense อะบางอย่างที่มันไม่ make sense บางอย่างที่มันไม่สมเหตุสมผลในความเป็น สังคมโลกมนุษย์ใบนี้สังคมของมนุษย์เนี่ยคุณรู้สึกว่ามันไม่ใช่ละมันหมดเวลาที่จะปล่อยให้สถานการณ์นี้มันกินเวลายาวนานจนเกินไปแล้วคือในตอนนี้มันต้องทำอะไรสักอย่างมันต้องทำอะไรสักอย่างคุณน่ะ มีพันธสัญญา ว่าคุณน่ะจะพา ทุกคนน่ะที่อยู่ในความรับผิดชอบของคุณน่ะ เพื่อไปสู่สิ่งที่ดีกว่าเพื่อให้มนุษย์ทุกคนน่ะไปหาสิ่งที่ดีกว่า คุณรู้สึกว่าในตอนนี้ความเป็นมนุษย์มันห่างลงไปจิตใจของมนุษย์ที่เคยอยู่ในเวอร์ชั่นที่สวยงามมันกำลังถูกกลืนกิน คุณรู้สึกว่ามันกำลังถูกกลืนกินคุณรู้สึกว่ามนุษย์กลายเป็น สิ่งหนึ่งที่ มันเหมือนควบคุมไม่ได้อะ จริงๆมนุษย์ไม่ใช่แบบนั้น จริงๆมนุษย์ไม่ใช่แบบนั้นเลยมนุษย์มีคุณค่ามนุษย์เห็นคุณค่าของตัวเองมนุษย์เห็นคุณค่าและของดีของตัวเองไม่แพ้สปีชีส์อื่น แต่ในตอนนี้มนุษย์ ไม่เห็นคุณค่าของตัวเอง และทำบางอย่าง คล้ายๆว่า พยายามที่จะเก็บ ก้อนกรวด ก้อนดินที่ไร้ค่า มากกว่าที่จะเก็บ เพชร เก็บหินที่มีคุณค่าหรือมีพลังงานที่ดี คุณกำลังมองว่ามนุษย์กำลังไปผิดทาง หมดเวลาแล้วที่จะปล่อยให้เหตุการณ์นี้ มันเลยเถิดไปมากกว่านี้ถึงเวลาที่คุณจะต้องทำบางอย่าง คุณอาจจะสัญญาว่าเมื่อถึงเวลานี้ฉันจะต้องทำให้จริงจังฉันจะต้องพา ให้พลังงานดีๆอยู่บนโลกมนุษย์ใบนี้ฉันจะต้องพาให้มนุษย์ทุกคนบนโลกมนุษย์ใบนี้ทำเท่าที่เป็นไปได้สำหรับคุณให้เขาได้เข้าสู่เส้นทางที่ใช่ ให้เขาได้เข้าใจความเป็นมนุษย์ให้เขาได้เห็นของดีของความเป็นมนุษย์ แม่หมอบอกแล้วพลังงานคือน่าสนใจมากอะคือน่าสนใจมาก ขออีกสัก3ใบนะคะ พระราหู รวย ทรัพย์สมบัติ พระราหู รวย ทรัพย์สมบัติ ความสำเร็จ แล้วก็จักรวาลเนี่ย universe จริงๆ ระดับนั้นจริงๆ แม่หมอเจอแบบของแท้แบบแท้แท้แท้แบบแท้จริงๆอ่ะ ไม่รู้ว่าเป็นใครอยู่ที่ไหนของมุมโลกมนุษย์ใบนี้ ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน แต่คุณเหมือนสายลับ ของมนุษยชาติ จริงๆ คุณเหมือนสายลับของมนุษยชาติ คุณเห็นมนุษย์เนี่ยถูกครอบงำอ่ะ ถูกครอบงำมาเนิ่นนานเกินไปแล้ว จริงๆ มนุษย์มีดีมาก มนุษย์ มีความมั่งคั่ง มนุษย์มีความอุดมสมบูรณ์อ่ะ มนุษย์มีความพรั่งพร้อมอ่ะ ทุกอย่าง นั่นคือศักยภาพของมนุษย์ที่มนุษย์ควรมี แต่ทำไม มนุษย์ถึงเป็น เช่นนี้อะไรแบบเนี้ย ทำไมยุคนี้มนุษย์เป็นแบบนี้ ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ ไม่ใช่ คุณรู้สึกคุณรับไม่ได้ ถึงเวลาแล้วที่คุณจะทำบางอย่างให้มนุษย์ได้เห็นว่า มันมีเงื่อนไข ที่สำคัญที่คุณจะไปสู่สิ่งที่ล้ำค่านี้ได้ มันมี และคุณทำตามเงื่อนไขนั้นได้เลย ทำตามเงื่อนไขนั้นได้โดยไม่มีขีดจำกัด ไม่มีข้อจำกัด ถึงมันจะมีเงื่อนไขนะ มันไม่ได้แบบว่าเธอเอาไปอะไรเงี้ย แต่มันมีเงื่อนไขนิดหน่อย เงื่อนไขในที่นี้ก็อาจจะเป็น สิ่งที่คุณกำลังดำเนินการอยู่นี่แหละ แม่หมอไม่รู้ว่าคุณกำลังช่วยเขาในเรื่องอะไรนะ ระบบอะไรต้องมีอะไร แม่หมอไม่รู้ มันดูลึก มันดูแบบยิ่งใหญ่อะ มันดูสำคัญมากๆอะ สำหรับหลายๆคนเลยอะ เนี่ยคุณกำลังจะทำให้คนกลุ่มใหญ่ หลายๆคนเลยประสบความสำเร็จและเห็นคุณค่าของตัวเอง เห็นความมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์ในการเกิดมาเป็นมนุษย์ จริงๆ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะคุณน่าจะเห็นวงกว้างมากกว่าในโลกมนุษย์ใบนี้ด้วยซ้ำอ่ะ คุณเห็นในระดับแบบสากลเลยในระดับจักรวาล ดูเป็นอะไรที่อยู่ดีๆก็ลอยมาหรือเปล่า <laughs> ไม่หรอก แม่หมอว่าคุณก็น่าจะฟังนั่นแหละ เข้ามาในวันนี้แม่หมอถึงจับพลังงานของคุณได้เนาะ ไม่บังเอิญที่เรามาเจอกันนะ ไม่บังเอิญที่เรามาเจอกัน อย่างน้อยก็ ทำให้แม่หมอได้รู้จักคุณละนะคะ คุณก็น่าอาจจะได้รู้จักแม่หมอด้วย ขอให้คุณทำในสิ่งนี้ ด้วยความราบรื่น ขอให้งานที่คุณทำอยู่นี้ประสบความสำเร็จ ขอให้คุณช่วย ผู้คน ให้เขาได้มีความสุข ให้เขาได้มีความเบิกบานได้ตามที่คุณปรารถนา ขอให้การที่คุณทำเกิดความยุติธรรมกับทุกๆคนด้วย มันคือพลังงานที่มันเหนือออกไปอ่ะมันไม่มีอะไรในนั้นเลย มันเป็นพลังงานที่แม่หมอจับได้ว่า คือคุณต้องช่วยอ่ะ คือจบอ่ะ ช่วยแค่นั้นก็คือจบ ไอ้เรื่องทางโลกของมนุษย์มันคือเขี่ยทิ้งหมดอดีตไปหมดเลยไร้สาระแบบจะต้องเอาหน้าหรือจะต้องทำนู่นนี่คือไม่ใช่เลยอ่ะ คือไม่ต้องมีตัวตนไม่ต้องอะไรเลยนามแฝงทั้งหมด นามแฝงทั้งหมดมาเพื่อกำจัด บางกลุ่มที่ เอาเปรียบหรืออะไรแบบเนี้ยคนอื่นๆมาเพื่อเปิดข้อมูลมาเพื่ออะไรประมาณเนี้ยประมาณนี้เลยนะคะ ก็ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ เป็นพลังงานที่แปลกใหม่นะคะ ยินดีที่ได้รู้จัก แม่หมอก็ไม่กล้าที่จะแบบอวยพรอะไรจริงๆคุณแบบมันมากไปกว่านั้นแล้วอะจริงๆเป็นแบบนั้นนะมากไปกว่านั้นแล้วนะคะ ก็ขอให้คุณทำงานได้สำเร็จนะคะแม่หมอเป็นกำลังใจให้ขอบคุณค่ะ